วันนี้พบกับพี่หนูแหม่มนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้พี่หนุ่มมาพร้อมกับ Madame fin ค่ะพี่หนุ่มค่ะมาตอกย้ำหลาย
ครับผม
ๆ ข้อเลยว่าทำไมถึงเป็น Madame fin บอกเลยว่าหอมนานหอมทน และที่สำคัญคุณผู้ชมต้องบอกว่าหอมเป็นเอกลักษณ์ เอกลักษณ์ถึงขนาดได้รับการรับรองจากสถาบันอิฟรานะคะ ว่าเป็นน้ำหอมที่มีเอกลักษณ์ ถ้าคุณไม่มีเอกลักษณ์แบบนี้เนี่ยคุณไม่สามารถได้รับรางวัลนี้ และอีกหนึ่งความภาคภูมิใจต้องบอกว่าเจ้าของแบรนด์เก่งมากๆ ชาญฉลาดมากๆ หนุ่มรู้ดีว่าเราเป็นคนใช้น้ำหอม เราใช้เนี่ยไม่เคยซ้ำกลิ่นอยู่แล้ว
ถูกต้อง
เราจะเปลี่ยนกลิ่นไปเรื่อยๆ นี่คือความเป็นธรรมชาติที่ไม่มีใครเจาะลึกเท่ากับ Madame fin มาดามฟินเจาะลึกไปว่าความไม่ธรรมชาติของมนุษย์ ชอบการแต่งชอบการเติม ชอบการผสม ชอบความหลากหลาย เพราะฉะนั้นเราจัดน้ำหอมมาให้คุณในแบบธรรมชาติของเราโดยตรงเลย คุณสามารถผสมผสานกันได้ คุณสามารถใช้กับน้ำหอมก็ได้ ใช้กับโลชั่นน้ำหอมของเราก็ได้ ความคงทนจะ double ขึ้นจะเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นมาวันนี้คุณผู้ชมขาเราไม่ได้มามือเปล่ามาตอกย้ำโปร ต้องบอกว่าที่ผ่านมาเราขอบคุณมากๆ ที่ทุกคนให้การต้อนรับ Madame fin อย่างดี แต่วันนี้เรามาพร้อมโปรที่บอกเลยว่าถ้าคุณไม่ซื้อวันนี้ คุณก็จะเสียใจ วันนี้คุณผู้ชมหยิบมือถือขึ้นมาก่อนนะ ถ่ายรูปเลยหน้าจอแคปเอาเลย เรามีบาร์โค้ดให้แล้วคุณผู้ชมขาขึ้นเลยนะ แล้วก็ add ไลน์ก่อนเลย @fin9 หรือกดหมายเลขโทรศัพท์ไว้รอเลย เพราะว่าโปรวันนี้เป็นโปรพี่หนุ่มแหม่มค่ะ คุณผู้ชมซื้อ 2 กลิ่น2 กลิ่นนี้ เราแถมให้อีก 1 กลิ่น เป็น 3 กลิ่นสามารถผสมผสานกันได้
เป็น 3
ในราคา 1,990 บาท ถ้าราคาเต็มก็ 3,000 กว่าๆแล้วนะ แต่บอกคุณผู้ชมตอนนี้โทรเดี๋ยวนี้ 020300033 หรือว่า @fin9 เราขอเพิ่มให้อีกเป็นโลชั่นน้ำหอม 3 หลอด 3 กลิ่นอยู่ตรงนี้เลย
ใหญ่ๆนี่เลยเหรอพี่
อยากให้น้องหนุ่มได้ลองค่ะ เอาน้ำหอมไปด้วย เอาน้ำหอมไปด้วย เอาโลชั่นทาก่อน
โลชั่นทาก่อนนะ
เพื่อที่กลิ่นนั้นจะได้ติดทนนานมากยิ่งขึ้น
โอเคผมลองเลย
เราลองกันตรงนี้เลยคุณผู้ชมขาขอลองกลิ่นสีส้มดีไหมอันนี้พี่หนุ่มชอบมากเป็นพิเศษเลย
ครับ เดี๋ยวนะ โอเคหอม
มา test กันเลยค่ะ นี่
นี่คืออะไร summer
summer ค่ะเป็นคอลเลกชัน
กลิ่นใหม่
summer กลิ่นใหม่ล่าสุดเลยคุณผู้ชมขา
อ๋อนี่ผสมกันสองเท่ากับ
ถ้าผสมความหอมจะติดทนนานมากยิ่งขึ้นค่ะ
โอ้โหหอมอ่ะเฮ้ยอันนี้หอมเลยอ่ะ
นี่ ใช่ค่ะพี่หนุ่ม ค่ะราคานี้ 1,990 บาทค่ะ 020300033 หรือ @fin9 สิ่งที่คุณจะได้คือน้ำหอมทั้งหมด 3 ขวด และโลชั่นน้ำหอมดอกไม้อีก 3 หลอด ตรงนี้รับไปเลย 1,990 บาทค่ะ
ครับผมโทรด่วนตอนนี้นะครับ 020300033 นะครับ
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณพี่หนุ่มแหม่มมากครับ
ยินดีค่ะ
เอาละครับเวลาหมดแล้วนะครับเราสองคนลาไปก่อนนะครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ